Hi Hi guys ไหนใครที่เหนือไหม Goodbye see you. โอเคครับ ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พวกผม Special XR กันอีกแล้วเช่นเคยเพิ่มเติมก็คือวันนี้ก็ มาคลิปอีกแล้วนะ อืมหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานแสนนานนะ ก็จะมาเล่นไหมครับ นี่เกม Bedwars นะ Bedwars Hypixel โอเค ไม่มัวรีรอแล้วก็ ไปเริ่มเกมกันเลยนะทุกคน ไป let's go เจอกันในเกม โอเคก็เข้าไปสู่เกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเริ่มต้นที่ฟาร์มนะ ฟาร์มฟาร์ม เพราะเราขี้เกียจอัดคลิป ไม่ใช่หรอก มันไม่มีช็อตให้ให้อัดอะ คือแบบว่า มันมีอะไรรบกวนเยอะแยะเยอะแยะเลย ไม่อำนวยนะ โอเค ก็วันนี้ผมก็หาเวลามาทำอีกแล้ว มั้งนะ โอเค ไม่รู้จะได้ลงหรือเปล่า ทุกคนก็รอลุ้นนะถ้าเห็นคลิปนี้นั้น ก็เชิญกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ก็ดูน้อยนิดนะ กดติดตามก็น้อยนิดเช่นกัน อ่า เราจะไปกลางนะทุกคน เอ๊ะ จะไม่มีคนมาถามเราใช่ไหมเนี่ย เอ๊ะเกือบตกปุ๊บ อ่าแล้วกูฟาร์มที่เอมเมอรัลนะ มาเรามาเรา ทุกคนคิดว่าจะมีคนบุกที่ฐานเราหรือเปล่า ดูสึกน่าจะไม่มีนะ โอเค งั้นเราก็ขึ้นไปเก็บเอมเมอรัลคนนี้ก่อนอาจจะ เตียงไปเรื่องหนึ่งเลย ผมคิดว่าเตียงผมก็จะไม่ไปเอ้ยไม่ใช่ จะไปในไม่นานวันนี้ มั้งนะ โอเค เท่าที่ดูมาก็เตียงจะปลอดภัยนะ ด้วยน้ำมือของ Powerpuff Girl นี่ ยู ซี Cloud นะ โอเค ไม่มีใครตอบถามเราหรอกก็เราจากได้เกาะเพชรว่าตัวที เราต้องดูยาห่างอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะ ไปกลับบ้านดีกว่า ชิมาแล้วชิมาแล้วไปก่อนไปก่อน มันว่ามีคนมาด้วยนะ บ้านผมอยู่ทางนี้โอเค ดูผม เว้ย มาแล้วว่ะ โอ้ใจหายหมดแล้วทุกคน เกือบเกือบนึกว่าจะเสียมารอบมาแล้ว แอมเรา แอมเรา แล้วก็ซื้อ กระเพชรไปเลย แจ่ม โอ้ เราต้องทำการเตียงนะ ดูเหมือนว่าเกมนี้มันจะสงบนะ สงบหรือเปล่าวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เออ ไม่ต้องอุ่นเตียงด้วยความเร็วแสง โอเค ไม้ไม้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ต่อไปก็จะเป็นอะไรวะ บล็อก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  มันมันเรียกว่าอะไรในภาษาไทยวะ ดินเหนียวเออดินเหนียว ตอนนี้ก็จะป้องกันฐานเรา ไม่ให้โดนโจรกรรมได้นิดหน่อย ถ้ามี ที เอ็น ที ก็โยนยัดได้เลยนะ โอเคแล้วก็ ไป ไป ไปฐานที่มีไม่ใช่ไม่ใช่เชิงฐาน ไปฟาร์ม จะพูดยังไงเนี่ยฟาร์ม diamond เออ อืม ฟาร์มบิดไปฟาร์มบิดไป อย่าตกอย่าตกเจอตก เรื่อยๆนะเรื่อยๆเอ้ยเอ้ยแหลกแหลกแหลก มีแหลกนิดหน่อยนะทุกคน โอเค มาถึงเก็บโอ้โหอัพอะไรดีกว่าอัพดาบละกันนะ เดี๋ยวก็จะไปล่ากันที่ ที่ไหนวะไม่รู้ มุกดีไหม ฟาร์มก่อน เอาอะไรป้องกันตัวดี เหล็กเยอะๆเนี่ย เสียควายยังอยู่เหมือนว่าจะ ขออนุญาต เออเรอนิดนึงนะ ยังไม่มีเครื่องมือเลยอ่ะจะไปกดเตียงตรง หรือว่าเราจะใช้วิธีวิธียัดหน้ามันเลยนะ โอเค ฟาดบิดไปฟาดบิด เพื่อเป็นการที่รวดเร็วนะทุกคน เพื่อ จะไปดูเลยใช่ไหมเนี่ย ทุกคนภาวนาให้ผมรอดด้วยเถอะ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหไม่มีคนอยู่ด้วย เฮ้ยวัยรุ่น วัยรุ่นค่ะ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา นี่
โอ้โหอยู่นี่เหรอ รู้นะ งั้นข้าก็ขอเตียงเจ้าไปนะ โรบิน ขับมาทางนี้เพื่อจะเก็บเพชร แต่ว่าเจ้านะก็เป็นได้นะฮีโร่นะ ไปแล้วจ้ะบูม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 อัดไปเลยอัดไปเลย ไปลาก่อนนะเพื่อนยาก ข้ารู้เจ้าเป็นคนดีนะ ขอบคุณที่บุก ในตอนแรกคือ เจ้าบุกตอนแรกข้าโลก เจ้าเป็นโรค ใช่ไหม นายดิ เฮ้ยไอ้เจ้าเกือบตกเกือบตกแค่แน่พี่เจ้ารอ เจ้าเจอข้าแน่นะ เอ๊ะรออีกหน่อยข้าจะได้อัพสองครั้งเลยเฮ้ยไปรุ่นทำอะไรอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหวัยรุ่น ใจเย็นๆนะวัยรุ่นค่อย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 คุยกัน เราไม่อยากใช้อำนาจมา ข้ารู้ว่าข้ามีของฟูตัวเจ้า จะได้ รู้ว่าความตายเป็นเช่นไร ขอโทษที่คลิปนี้บ่นเยอะนะ What the fucking shit เจ้าจะมาไหมนะ ข้าต้องเตรียมทีทีไปหน่อยสามลูก หรือว่าในเป็นทอง กระบุม ลูกกระบุมลูกกระบุม เก็บไป หรือว่าไม่เก็บดีกว่าโอเคมานี่ จะโดนบูมหรือเปล่า โอเค เอ๊ะบอย วัยรุ่นนะ อุสอุสเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โหเขามีธนูนะ เจ้ามีแค่ธนูจะสู้อะไรกับข้าได้ โอ้ เลมเบอร์เฮ้ยไม่ใช่เลมเบอร์ นั่นมันเอานี่หว่าลัมเบอร์ นี่มันโกเลมนะบักโกเลมบักโกเลมบักโกเลมว่าไงวัยรุ่น โห <laughs> ข้าน่ะตายไปแล้วนะโรบิน ก็ได้เตียงไปเรียบที่เรียบร้อย แค่นี้น่าจะชิลนะ ข้าคิดว่าข้าควรหาหมอ อืม เจ้าจะแค้นฉันไหมข้าคิดว่าเจ้าจะแค้นฉัน ดังนั้นฉันไม่ไว้ใจเจ้า ฉันก็จะจัดการเจ้าเช่นเคยเนาะ มาคำหน่อย ฝรั่งหน้าโง่ หรือว่าเจ้าไม่ได้อยู่ที่ฐาน จริงๆด้วย มั้งนะ โอเค ข้าเห็นเจ้าแล้ว ลาก่อน ลาก่อนโรบิน ข้าน่าจะคิดถึงเจ้าแน่นอน มั้ง บายเทรบายเทรบ โอเค โอเค แค่นี้แท็บพร้อมลง หลอมๆเลยทุกคน ฝ่ายมันเล่าให้ที่จะได้ดาบเพชร เฮ้อ ทำไมข้าเจอเพื่อนนะ เพื่อนอยาก ทักทายกันหน่อยไหมสิ Hi Hi guys มีอะไรให้ใครช่วยไหม Goodbye see you ไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะ โอเคข้าไม่ได้ไลฟ์หรอก อืม เฮ้อ ว้าว โอ้โห ทุกคน ทุกคนเห็นนี่ไหมแอปโลสิบเลยนะ ดีใจชิบหายเลย โอ้ทำอะไรดีเนาะ That's carrot Scarlet แปลว่าอะไร ไม่รู้เหมือนกันนะ อืม โอเคขอโทษที่เงียบนะกำลัง กำลังคิดว่าจะทำไงดี ขอเลยอีกครั้งนะ โอเค โอ้ ตอนนี้เรา ลงเรือกันอยู่สองคนใช่ไหม นี่ทีมแดง เอ้ยจะเอ้ย งั้นเราก็ไปทีมแดงกันเลย ลูกเซอร์ เอ้ย ลูกเซอร์ที่ว่า รออะไรล่ะ เรามาเลยสิ ให้วัยรุ่นทำอะไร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  ไม่ดีเลยนะไม่ดีเลยนะ แหม แหม เล่นดีเผลอระวังเอ๋ยนะ ไม่ดีไม่ดี เจอกันเลยนะไม่ใช่ดิ วายสวัสดีครับทุกคน ผมมาหาคุณแล้วนะ สองเอ้ยจะเอ้ย what the fuck เอ้ย nice ง่ายคนได้แฮ่ง่ายง่ายเอ้ยเจ๋ยเจ๋ยเจ๋ยล้อเล่นนะล้อเล่นนะ ล้อเล่นนะไอ้ชาย God mode enable จี จี นะ โอ้โห what the fuck bye บาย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 เจอกันใหม่ Victory <laughs> ชนะกันด้วยนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบ See you.